สวัสดีช่วงสายค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่แปลงผักค่ะวันนี้นะคะตื่นสายนิดหน่อยนะคะกว่าจะเริ่มนะคะเก้าโมงกว่าเลยค่ะตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็เริ่มจากแปลงด้านหลังตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะได้ปลูกแล้วนะคะก็เป็นต้นพริกหนุ่มขาวกับพริกหนุ่มเขียวนะคะแล้วก็มีซุ้มด้วยค่ะนี่ค่ะซุ้มนี้นะคะว่างอยู่พอดีนะคะก็เลยเอามาวางนะคะเดี๋ยวกะว่าจะหาดอกไม้สูงๆมาปลูกนิดนึงนะคะให้มีสีสันให้สวยงามนะคะตอนนี้เหลืออีกหนึ่งแปลงนะคะที่อยากจะปลูกนะคะงั้นไปพรวนดินแล้วก็ปลูกด้วยกันเลยค่ะ ปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเช้านี้นะคะ วันนี้นะคะมีเมฆนิดหน่อยนะคะ ความจริงก็ฟ้าเปิดนะคะ เมฆเพิ่งเริ่มจะลอยมานะคะ ก็เดี๋ยวสักพักแดดจะจ้าเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูนิดนึงค่ะนี่ค่ะ วันนี้ปลูกแค่สองแปลงนะคะ แต่ว่าใช้เวลาไปกับการพรวนดินเยอะเหมือนกันค่ะ แปลงแรกนะคะนี่ค่ะ จะเป็นแปลงนี้นะคะ ตอนนี้ถือร่มอยู่นะคะ เพราะว่าเริ่มร้อนละแปลงนี้นะคะจะเป็นพริกเขียวนะคะกับพริกขาวนะคะ เป็นพริกหนุ่มนะคะ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นสีเขียว ฝั่งขวาจะเป็นสีขาวนะคะ ก็พรวนดินละเอียดเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือแค่ถอนวัชพืชนะคะ ยังไม่ได้พรวนนะคะ แล้วก็แปลงข้างๆตรงนี้นะคะ จะมีข้าวโพดหวานนะคะ ซึ่งนัดหยอดเมล็ดไว้ให้นะคะ ก็ขึ้นเยอะมากๆเลยขึ้น หลุมละประมาณ ห้าหก เมล็ดนะคะ เราก็เลยตัดทิ้งนะคะ เหลือแค่หลุมละหนึ่งพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแย่งอาหารกันนะคะ แล้วก็เอาซูกินี่นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตอนนี้ผีเสื้อมารอแล้วนะคะ เห็นผักลงปุ๊บมาบินว่อนเลยค่ะ ก็ตรงกลางนะคะ เป็นซูกินี่นะคะ เราลงไปสี่ต้นนะคะ เพราะว่าต้นนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็จะ อาจจะไม่ได้แบบว่า แน่นเกินไปนะคะ แต่ว่าก็คงจะได้ผลผลิตพอใช้ได้นะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้นข้าวโพดเนี่ยจะสูงขึ้นแต่ซูกินี่จะอยู่ต่ำลงอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะช่วยคลุมดินไปในตัวด้วยนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า ข้าวโพดน่าจะประมาณสองอาทิตย์นะคะ เราจำวันที่ที่หยอดเมล็ดไม่ได้นะคะ แต่จดไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวยังไงค่อยมาบอกละกัน ก็ตอนนี้คือให้เขาเริ่มโตไปนะคะ ตอนนี้นะคะในแปลงผักก็ครบทุกแปลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ butternut squash นะคะ ที่ขึ้นเองสวยมากๆเลยใบใหญ่มาก ก็ต้นนี้ butternut ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวที่แบบ ลูกมันสีทองทองนิดนึงนะเราไม่แน่ใจแต่ว่าเราก็ให้นัด หยอดเมล็ดเพิ่มนะคะเราซื้อฟักทองถุงทองมานะคะนี่ค่ะจะอยู่ตรงเสานะคะก็ขึ้นแล้วนะคะก็ไม่ได้ขึ้นทุกหลุมนะแต่เราก็ย้ายต้นกล้าให้มันไปอยู่ตรงเสาทุกเสานะคะตอนนี้ทุกเสาก็จะมีอย่างละหนึ่งต้นนะคะ นี่เพิ่งหยอดลงไปนะคะ แต่ไอ้เจ้าที่ขึ้นเองเนี่ยค่ะใบใหญ่มากๆดูสิคะสวยเลยแล้วนัดก็ทำค้างให้อย่างดีเลยนะคะก็ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะแบบว่าโตขึ้นนะคะน่าจะมาเก็บเอ่อยอด เอาไปผัด นี่ ยอดฟักทอง แล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีลูกออกมานิดนึงแล้วนะคะเป็นก็ไม่เชิงว่าเป็นลูกนะคะเป็นดอกเนี่ยนะขอซูมเห็นปะ นี่ค่ะเป็นดอกตัว ตัวเมียไหม นี่มาละใช้เวลานิดนึงแต่ก็มาอยู่นะคะก็เดี๋ยวต้องอ่ามาช่วยผสมพันธุ์ให้เขานะคะเพราะว่า ช่วงนี้ก็น่าจะต้องแบบว่าใส่ใจนิดนึงนะคะเราก็ใส่ใจมากๆเลยรอบนี้เพราะว่าอยากจะได้สวนผักที่สวยๆนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็มีฟักทองถุงทองเหมือนกันนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วชอบมากๆเลยปลูกแล้วแบบลูกมันสวยแล้วมันก็อร่อยด้วยนะคะก็เลยเอ่อเอามาปลูกอันนี้รู้สึกว่าจะลงไปแปดหลุมนะคะขึ้นมาทุกต้นแล้วค่ะนี่ เป็นฟักทองถุงทองก็แปลงนี้ยังไม่ได้พรวนดินนะคะจะยังเห็นว่ามีวัชพืชขึ้นเยอะเลยค่ะตอนนี้ครบทุกแปลงแล้วนะคะแปลงผักนะคะตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นผักเก่านะคะก็จะมีผักเชียงดานะคะอยู่ตรงนู้นเอาไปผัดกับไข่นะคะอร่อยแล้วก็ จะเห็น เห็น ดำๆสองอันนี้ไหมคะที่เป็นพลาสติกนะเราปักไว้จะได้รู้เพราะว่าเราเอาหัวคาร่าลิลลี่สีส้มของเรามามาใส่ไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็มีกุหลาบสองต้นนะคะเหลือแต่กิ่ง <laughs> ใบ ขึ้นมาก็โดนหนอนกินนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี มะเขือเปราะนะคะ ซึ่งเขามีลูกออกมาแล้วนี่ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ มะเขือเปราะเดี๋ยวเอาไปทำแกงเผ็ด นี่อันนี้ภาพโดยรวมนะคะสวนตอนนี้ก็ครบทุกแปลงแล้วมาถ่ายช่วงตอนแบบใกล้เที่ยงก็คือท้องฟ้าสดใสมากๆแล้วก็ฝั่งนี้แตงกวาเพิ่งปลูกไปนะคะมีต้นหนึ่งเหี่ยว ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวรอดูแล้วมันเหมือนมันก้านมันหักแบบช้ำๆแล้วก็หักไปนะคะอาจจะแบบว่าต้นอ่อนแอหรือว่ายังไงไม่รู้นะแต่ก็ไม่เป็นไรเหลืออีกเก้าต้น <laughs> ได้เยอะแน่นอนเพราะทุกที่เราปลูกแค่สามต้นเองอะแตงกวา แล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ ขอบอกว่ากะหล่ำนี่คือ ลงเท่าไหร่ก็โดนกิน แล้วก็เราจับหนอนทุกวันเลย เดี๋ยวต้องรอดูอาจจะไม่ถึงสิบต้นละ กว่าจะได้เก็บนะคะ ก็อันไหนอยู่สู้รอดปลอดภัยกับเจ้าหนอนได้ก็ให้เขาอยู่ไปนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีถั่วพุ่มนะคะ กับแครอทนะคะ เพิ่งปลูกไปเหมือนกันแครอทยังล้มระเนระนาดอยู่เลย ปลูกไปเมื่อวานนะคะ แล้วก็เมื่อกี้รดน้ำสปริงเกอร์ไปด้วยเลยเพราะว่าเราอยากให้หญ้ามันขึ้นเร็วๆ คือฝั่งนี้ค่ะหญ้าขึ้นละเขียวแล้วเห็นไหมคะ แต่ว่าฝั่งนี้คือกำลังทยอยขึ้นนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็น slope สูงกว่า เดี๋ยวเดินย้อนพากลับมาดูหญ้านิดนึง ตรงนี้ค่ะ มันเริ่มที่จะกลับมาละ แต่ว่ายังยังไม่เยอะ ฝั่งนี้จะกลับมาก่อน ตรงนี้ค่ะ ตรง ตรงทางเข้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีวัชพืชเล็กๆที่เราจะต้องถอนออกนะคะ ก็คือน่าจะกลับมาอยู่นะคะหญ้าแต่ถ้าอันไหนไม่กลับมาเดี๋ยวค่อยซ่อม เรายังมีความหวังอยู่ว่าหญ้ามันจะกลับมา เพราะว่าตอนแรกฝั่งนี้มันก็ไม่มีอะไรเลย แล้วมันก็ยังกลับมาเขียวได้นะคะ โอเค ย้อนกลับมาอัปเดตผักอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็น อันนี้วัชพืชก็ขึ้นเยอะเลย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะหาอะไรมาคลุมเอา เพราะว่าไม่อยากไปพรวนดินนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นยกร่องไว้นะคะ อันนี้หอมแบ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวต้องมาพรวนดินเหมือนกัน อันนี้มะเขือเทศนะคะ ต้นเริ่มโตแล้ว แล้วก็ข้างตรงกลางมีพาสลีย์ค่ะ นี่ แล้วก็วัชพืช คือตอนนี้เริ่มดูไม่ออกแล้วว่าไหนผักอันไหนวัชพืช นี่ค่ะ แต่มะเขือเทศก็ ติดทุกต้นนะคะ ไม่มีต้นไหน ที่แบบว่าอ่อนแอไม่ปลอดภัย ฝั่งนี้เป็นมะเขือเทศสแน็คค่ะ แล้วก็อันนี้ผักกาดขาวปลีนะคะ เนี่ยค่ะ ผีเสื้อมารอละ <laughs> ก็เลยต้องคลุมใช้ฝาชีคลุมนะคะ ฝั่งนี้ก็มีโดนกินบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนมากจะปลอดภัยหมดเลยเนี่ยค่ะ จะมีผักสลัดแล้วก็มีคะน้า เดี๋ยวลองเปิดมุงนิดนึง เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ นี่ค่ะ คะน้า แล้วก็สลัด โอเค วันนี้ ปลูกผักนะคะ เบาๆ นี่หันกลับมาดูวิวนี้ สวยงามค่ะ เดี๋ยวถ้าผักเริ่มโตก็น่าจะดูเขียว แล้วก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็รอเก็บผลผลิตด้วยกันค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ